ดีจ้า คลิปนี้ก็จะพาแม่ๆมาใส่เส้นทางสานตัวตะกร้ากันค่ะ อันนี้เป็นตะกร้ากลมใบใหญ่นะคะ เป็นตะกร้ากลมใบใหญ่แบบถือไปวัดค่ะ ถือไปวัดถือไปหาเห็ดนะคะ หรือว่าเป็นตะกร้าใส่หมากผู้เฒ่าจั่งซี้ก็ได้นะคะ นี่ก็มาใส่เส้นทางสานตัวตะกร้ากันเลยค่ะ ตัวนี้จะเน้นเป็นสีทางพื้นนะคะ เป็นสีเดียวกันกับก้นตะกร้าค่ะ ตัวนี้เป็นสีหวายนะคะ อันนี้เป็นสีหวายจ้า ก็จะมาใส่เส้นตัวสีพื้นลงไปก่อน 9 เส้นนะคะ ใส่ลงไปก่อน 9 เส้น แล้วก็จะมาแต่งคิ้วให้อีก 3 เส้นนะคะ ใส่ไปพร้อมจัดลงไปพร้อมค่ะ ใส่ไปด้วยจัดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ล็อกมุมข้างล่างไว้ 2 เส้นนะคะ เพื่อที่เวลาเราดึงจัดก้นตะกร้า เส้นตะกร้าของเราจะบ่ได้หลุดออกไปนะคะ แล้วก็มาใส่เส้นอีก 3 เส้นนะคะ นางเพลินจะใส่เป็นสีขาว 2 สีดำ 1 นะคะ เพื่อที่จะแต่งเป็นคิ้วตะกร้านะคะ ก็จะใส่สีขาวลงไปก่อน 1 เส้นค่ะ ตามด้วยสีดำ 1 เส้น ปิดด้วยสีขาว 1 เส้นค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่เส้นสีหวายไปอีก 3 เส้นค่ะ เพื่อที่จะแต่งขอบปากหรือว่าปิดปากตัวตะกร้าของเรานะคะ จะใส่ความสูงทั้งหมด 15 เส้นนะคะ ใช้ความสูงทั้งหมด 15 เส้นค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เส้นทางสานตัวตะกร้าค่ะแม่ๆค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้นางเพลินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า